วันนี้เป็นวันพระนะโยม ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคม เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า นั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญต่อชาวพุทธวันหนึ่ง ก็คือเป็นวันพระใหญ่ที่พุทธเจ้าบัญญัติว่า อุบาสกอุบาสิกาต้องไปหาพระ วันอื่นพระเขาก็ไปหาไปบิณฑบาตที่บ้าน วันนี้จะพาญาติโยมมาที่บ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เดี๋ยวห่มผ้าให้เรียบร้อยก่อน มานอกวัดต้องห่มคลุม ตรงนี้เป็นประเทศอินเดีย อาตมาก็อยู่ที่วัดป่าแหละ ที่หลังอาตมานี้ก็คือบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก่อนหน้านั้นชื่อว่าทัตตะ ท่านอยู่ที่เมืองสาวัตถี ที่ หลังอาตมายืนอยู่นี้ก็เป็นห้องเก็บสมบัติของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านเป็นผู้ที่ใจบุญสุนทาน ตอนเช้าก็จะใส่บาตรทุกวัน ใส่บาตรแล้วก็เป็นหน้าที่ของ คนยาจกยากจนอนาถามารับแจกทานอาหารบ้าง อาหารสดอาหารแห้งเป็นขนมต่างๆ ท่านก็บริจาคทานทุกวันให้ข้าทาสบริวาร ได้แจก เมื่อท่านไปวัดก็จะให้ลูกหลานบริวารเนี่ยถือข้าวถือของถ้าเป็นตอนเช้าก็เป็นภัตตาหาร ตอนเย็นก็เป็นน้ำปานะไปวัด ทีนี้ท่านเป็นผู้ที่ ใจบุญสุนทานก็คิดว่าเราเกิดมาชาตินี้มีเศษมีความร่ำรวยมีเงินทอง เกิดจากการได้ให้ทานในชาติปางก่อน ไม่ถึงร้อยปีก็คงจะจากโลกนี้ไปจึงเข้าวัดบริจาคทานทำความดี เมื่อ ท่าน ไปวัดก็ไปฟังธรรมจากพุทธเจ้า บางวันก็นิมนต์พระสารีบุตร พระอานนท์พระมหาโมคคัลลานะพระเถระมาเทศที่บ้าน เมื่อท่านได้ทำบุญพอสมควรวันหนึ่ง เมื่อพระสารีบุตรพระอานนท์กลับไปแล้ว ท่านก็ป่วยละสังขาร เมื่อละสังขารแล้วก็ไปจุติ บนสวรรค์ชั้นดุสิต นี่ก็เป็นตัวอย่างแก่ญาติโยมอย่างหนึ่งว่าเมื่อเราเกิดมีทรัพย์สมบัติมีลูกมีหลานข้าทาสบริวาร ก็ควรที่จะต้องฝังไว้ในพระพุทธศาสนาทำบุญด้วยตนเอง เราก็ชวนลูกหลานไปทำบุญ นี่ท่านจะแต่งชุดขาวใส่เสื้อขาวกางเกงขาวไปวัด ทุกวัน ฉะนั้นเป็นตัวอย่างแก่ญาติโยมนะโยมนะรีบสร้างความดีไว้